สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod อีกแล้วครับอ้าวอะไรวะโอเคครับอ่ะก็วันนี้ก็เป็น mod เอ่อแลกของกับชาวบ้านนะครับอ่าก็หาของมาแลกกับชาวบ้าน ก็แลกของกับชาวบ้านแหละครับโอเค ก็กันอื่นไปหาชาวบ้านครับโน่นหมู่บ้านอยู่โน่นโอเคไปครับปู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 โอเคครับแลกกับคนไหนก็ได้ครับนี่จะตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดครับนี่สมมุติจะแลกกับตัวเล็กก็นี่กด trade ครับใช่ป่ะไม่รู้แชทหรือ trade ไม่รู้โอเคครับก็ผมมีมรกตอยู่ก็ขอมรกตละกันนี่ครับกดที่ช่องครับกดมาอันนึงเพราะว่าอันนี้มันต้องการอันนึงหรือจะสองอันก็ได้ครับนี่ก็สองกี่อันก็ได้ครับอ่ะเฮ้ยกดผิดไปหนึ่งเอาใหม่ใหม่ใหม่เอาตัวใหญ่นี่แหละโอเคมรกตเอ่ออ่ะเอาสามแล้วกันหนึ่งหนึ่งสองสามโอเคสามเอ้ากดผิดเอาใหม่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 สามครับสาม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 โอเคสามแล้วมันต้องกดไหนวะกดกากบาทโอเคแล้วก็กดนี่ครับตรงกลางครับนี่ตรงกลางนี่ครับก็จะได้กางเกงมาครับแบบนี้โอเคครับมันก็มองหน้านี้ตลอดแบบนี้ครับกดค้างก็ได้แล้วก็อ่ะสมมติเอานี้หาของกินโอเคกดนี้ครับนี่แบบนี้ก็กินได้เลยครับโอเคครับอ่ะก็เป็น mod ที่เอาไว้เล่นแบบ Survival ก็ได้ครับเออเอาไว้แลกของอะเนาะโอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวบายไปก่อนนะครับโอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย